เราอาจจะต้องมองเราอาจคงไม่ได้มองแค่ปีนี้ปีเดียวนะฮะเราอาจจะมองไปถึงปีหน้าหรือปีต่อๆไปนะครับอาจจะทำให้เป็นเทศกาลหรือเป็นฤดูกาลไปเลยว่าถ้าช่วงเวลานี้เดือนนี้เราจะทำแนวกันไฟไว้ก่อน นะฮะดำเนินการป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมาอยู่แล้วนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่สุดของการป้องกันเรื่องเหล่านี้ก็คือเรื่องของจิตสำนึก นะครับของผู้ที่ยังคิดที่จะเผาป่าผู้ที่ยังคิดที่ จะทำลายป่าหรือว่าคิดสิ่งอื่นสิ่งใดก็ตามที่มันให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย ลงสิ่งตรงนั้นเองน่าจะเป็นต้นตอ ของสภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เราน่าจะเข้าไปแก้ไขร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทูนะครับสนิทกันจนจำชื่อจริงกันไม่ได้ นะฮะหัวหน้าหน่วยจัดการของเขาใหญ่แล้วก็น้ำหมูแล้วก็ทีมงานทุกคนทีนี้เดี๋ยวผมเข้าใจว่าคงจะมีการแบ่งทีม ใช่ไหมครับเข้าไปดำเนินการเดี๋ยวให้พี่วีบแนะนำว่าจะแบ่งเป็นจุดไหนบ้างแล้วก็ผมอยากให้ทีมไฟป่า พวกผมก็ไม่มีประสบการณ์ทุกคนไม่มีประสบการณ์ว่าจะต้องดับยังไงจะต้องกันยังไงจะต้องทำแนวขนาดไหนก็อยากจะให้ทีม ไฟป่าเข้ามาแนะนำดีไหมพี่
ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เป็นสัตว์ที่เราเรียกว่าสัตว์ที่เป็นของกลางเป็นสัตว์ที่พลัดหลงเป็นสัตว์ที่ป่วยหรืออะไรเงี้ยอยู่ในกรงหลายหลายหลายส่วนเลยซึ่งเมื่อปีหกสิบเนี่ยเราเคยไหม้มาจ่อด้านหลังนี่ละ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำการแนวกันไฟไว้ก่อน ขณะที่ว่ามันมี ที่ตัดสินใจนะถ้าว่าคุมไม่อยู่จริงมันนั่นก็กะว่าฟันกุญแจออกแล้วก็ปล่อยพวกลิงพวกเสือพวกหมีออกละ พอดีผู้ว่าแกก็กลัวแกเลยเอารถน้ำเข้ามาให้ตอนแรกก็ไม่มีใครเข้ามาช่วย <laughs> เลยขู่ทั้งผู้ว่าไปว่าถ้าไม่เข้ามาช่วยเดี๋ยวจะตัดกรงเสือกรงลิงปล่อยออกละ เพราะไฟมันจ่อด้านหลังนะปรากฏว่าปีนั้นก็รอดมาก็แต่ว่าไฟก็จ่อหมดเลยนะแล้วเลยปีนี้เราก็ไม่ไม่ต้องการให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็เลยปรึกษาทางหัวหน้านะมันก็เร่งรีบเรียกปรึกษาทางหัวหน้าสุขภาพสัตว์ป่าทางหมอรถก็บอกว่าเอาเลยทางพี่ชูจากเขาใหญ่นะทางดับไฟป่าที่สายยนทุกคนก็ช่วยกันแล้วก็เลยพวกเราก็เลยเป็นเรื่องร้อนๆหน่อยครับมาช่วยกันขอบคุณนะทางนายกสมาคมมาส่งเสริมท่องเที่ยวเราก็ยกยกมือหน่อยครับดูแลเรื่องอาหารให้เราครับน้ำดื่มน้ำดื่มนะวันนี้ พวกเรากินเต็มที่แล้วก็ไม่พอเดี๋ยวไปกินรีสอร์ทกันต่อที่วังดี วังดีรีสอร์ทรอดมาเหมือนกันครับไฟไปจ่อหลังเลย ไล่ลูกค้ากลับบ้านไม่ให้นอนไฟจะไหม้รีสอร์ท ครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้พี่วีแบ่งกลุ่มเลยเนาะครับแล้วเอาเลยครับ
ครับเดี๋ยวขอเชิญเจ้าที่ศูนย์นะที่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 จัดไว้นะครับสี่นาย เพื่อที่จะนำทางขึ้นไปครับ
สวัสดี วันนี้วันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามา ทำแนวป้องกันไฟศูนย์อนุรักษ์สัตว์ที่หนึ่ง
นครนายก
นครนายก อืม เนื่องจากเมื่อวานไม่มีอะไรทำ หลังจากเลิกงานก็มานั่งไถเฟซบุ๊ก เจอข้อความจาก หมอล็อต อ่าเขา เจอข้อความจากหมอล็อตให้ มีกิจกรรมในการทำแนวป้องกันไฟป่า ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ ที่หนึ่งนครนายกต้องการอาสาสมัคร ประมาณร้อยคน เริ่มตั้งแต่เก้าโมงถึง สิบห้านาฬิกาบ่ายสามของวันที่หนึ่งโอเคเมื่อเช้า ก็เลยตื่นมา เมื่อเช้าตื่นมาตอนเวลา ตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าสี่สิบห้าตื่นจริงก็หกโมงออกจากบ้านก็ประมาณเจ็ดโมง มาถึงที่ศูนย์อนุรักษ์ก็ กี่โมงเก้าโมงกว่าเก้าโมงเกือบครึ่งอ่าเลยกำหนดการนิดนึงแต่ว่าพอไปถึงเขาก็ยังไม่ได้เริ่มอะไรก็ขับรถเข้าไปเขาก็นั่งรอตาม ตามสุมทุมพุ่มไม้กันอยู่เพราะว่าจำนวนคนยังไม่เยอะ พอสักประมาณเก้าโมงครึ่งกว่าๆก็เริ่มทำการเปิดก็มีกล่าว กล่าวจุดประสงค์ของการทำก็คือ เนื่องจากหน้าแล้งอ่ะมันมีไฟป่าไงปีเขาแจ้งว่าปีก่อนๆอ่ะมันเคยมีไฟมาประชิดรั้วไงแล้วมันห้ามมัน มันจะเข้ามา ไหม้ ในส่วนของกรงสัตว์แล้ว เขาก็เลย ให้ทีมอ่ะไปขอรดน้ำแต่ว่าพอดีมันไม่มี ที่เขาแจ้งมานะคือมันเข้าขั้นวิกฤตสุดแล้วก็คือถ้าสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะคงต้องตัดกรงประตูให้สัตว์มันหนีเข้าป่าเอาตัวรอดไปเองเพราะว่าเราก็ไม่สามารถช่วยกันได้ เลยปีนี้ก็เลยมีกิจกรรมทำแนวป้องกันไฟ เราก็เลยมากัน เมื่อเช้า ที่เขานัดกันไว้ประมาณ ไม่ได้นัดหรอกก็คือมันเป็นอาสาสมัครอะใครมาก็ได้เขาขอไว้ประมาณร้อยคนแต่จากเมื่อเช้าที่ดูอะมีอยู่ ประมาณห้าสิบคนได้มั้ง เท่าที่ดูนะเขาก็แบ่งเป็นหลังจากกล่าวเสร็จเขาก็แบ่งเป็นสี่กลุ่ม อ่าก็มีกลุ่มที่เข้าไปที่กรงเสือกรงนก กรงลิงแล้วก็ตามแนวรั้ว อ่าเราก็ไปแนวของกรงเสือเขาก็แจกอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์ก็มีพวกไม้กวาดคลาดแล้วก็มีดอ่า แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็เอ้เจ้าหน้าที่อนุรักษ์กับเจ้าหน้าที่ป้องกันไฟไปด้วยกลุ่มละ ก็เป็นกลุ่มกลุ่มละสี่กลุ่มก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ไฟเอ้เจ้าหน้าที่ ทำแนวป้องกันไฟ อ่าที่เราไปก็คือไปแนวของกรงเสือ ก็เดินเข้าไปไม่ไกลนะจาก เสาธงที่หลังจากที่เขากล่าวเปิดเสร็จก็มีกล่าวขอบคุณอะไรนิดหน่อยส่วนวัสดุอุปกรณ์ก็ได้รับการบริจาคมาทั้งนั้นใครมีอะไรก็มามีอาหารมี น้ำมีไม้กวาดคลาดมีดแล้วก็เครื่องเป่าเป่าลมเป่าใบไม้ เราก็เอาคลาดกับไม้กวาดเดินตามเข้าไป อ่าเดินไปไม่ไกลนะก็เริ่มประมาณสิบโมงอ่ะ อืมลักษณะก็คือ ที่
Six hundred meters,
ข้างกรงอ่ะ มันจะมีพวกใบไม้ใบอะไรก็มีเจ้าหน้าที่เขามาทำก่อนหน้านี้แล้วมาฟันไม้ฟันอะไรไปบ้าง
keep right.
ส่วนเราไปวันนี้ก็คือไปทำความสะอาดให้มันสะอาดขึ้นก็ไปเคลียร์พวกใบไม้ที่มันชิดกรงอะไรพวกนี้เพื่อ ไม่ให้เวลาไฟมันไหม้มันจะลามเข้ามาในส่วนของพื้นที่
Right
เราก็ไปกันสองคนไม่รู้จักใครเลยเดินดุ่มๆเข้าไปก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆในการในการทำกิจกรรมเรียกว่ากิจกรรมแล้วกัน พอเสร็จแล้วก็ เขาก็รวมตัวมากินข้าว กินข้าวเสร็จเขาก็มีช่วงบ่ายอีกแต่ว่าช่วงบ่ายเราไม่ได้ไปเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานต่อ อ่าวันนี้ก็เลยขอแค่ครึ่งวันเช้าพอเสร็จแล้วเราก็มาแวะที่ นี่นิดนึง ทุ่งนามุ้ยมันอยู่ใกล้ๆอืม ก็มานั่งดูว่ามันมีอะไรก็เสียค่าเข้าคนละสิบบาท กินกาแฟไปแก้วหนึ่งเสร็จแล้วเราก็กลับละอันนี้ก็จะกลับไปทำงานต่อ สรุปวันนี้ก็มีกิจกรรม เท่านี้ โอเค แล้วคราวหน้าจะไปไหนค่อยว่ากัน ภารกิจเร่งด่วนวันนี้สวัสดี